วัสดี วันนี้เราจะมาเล่น Steal a Brainrot สนุกมาก วันนี้เราจะขโมยอย่างเดียวเลยนะ เราจะขโมยได้กี่ตัว ทุกคนมาดูกันเลย ตอนนี้บ้านของเรานะ ยังไม่มีอะไร ยังว่างเปล่า ตอนนี้เราวิ่งหาก่อน เอ้ย บ้านไหน บ้านไหนเปิด บ้านไหนเปิดบ้าง เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้อย่างแพง มีตังค์ไหมเรา เขาบอกให้เราไปซื้อ อืม นุปินี่ พิซซ่านิสิ ถึงฐานของคุณแล้ว เขาบอกให้เราไปซื้อนะ ซื้อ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  มีตังค์ไหมเรา เอ๊ะ ยังไม่มีตังค์ ต้องเก็บตังค์ก่อน โอ้ย โอเค ซื้อแล้วเรียบร้อย ไปเลยไปเลย บ้านเราอยู่นี่ บ้านเราอยู่นี่ เออไม่ใช่ดิ ขอขโมยก่อนได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เอ้ยเอ้ย เขาบอกห้ามขโมย ห้ามขโมยให้ไปเก็บตังค์ของคุณ นั่นไง โดนตีจนได้ เขาบอกห้ามขโมย ไปเก็บตังค์ของคุณ ไปเก็บเงินของคุณไปซื้อเอง <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ตอนนี้คือเสียชีวิตไปแล้วนะ เราต้องไปขโมยให้ได้ เอ๊ะ เกมนี้เขาให้เราขโมยเนาะ เราต้องขโมยตามเกมเขานะ เราไม่ใช่คนไม่ดีนะ แต่เราเล่นตามเกมเนาะ เอ๊ะ อันนี้อะไรวะ ชอบเกมกดไลค์ อู้ มีคนกดไลค์เยอะมาก ล้านล้านล้านเก้าล้านล้านล้าน เยอะมากเลย อุ้ยอุ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย บ้านไหนเปิดบ้านบ้าง เฮ้ย ร้านนี้ละ บ้านนี้ละกัน เอ๊ะ ขอแอบดูหน่อย ขอแอบดูหน่อย อุ้ย เยอะมาก ทำไมคุณมีเยอะขนาดนี้นี่ ขอสักตัวได้ไหมอ่ะ นุบินี่เอ้ย ได้ไหมเนี่ย เราได้ไหม เราขโมยได้ไหม ไม่ได้หรอ โอ้เขาออกก่อน ไม่ทันเลย เขารู้ว่าเราจะขโมย เขารีบออกก่อนเลยเนาะ เฮ้ย อันนี้วงล้ออะไรอะ วงล้ออะไร วงล้ออะไรทุกคน อู้ เจ้าเครื่องบิน อ่านว่าอะไรไม่รู้ โอ้ย เฮ้ย ขโมยได้ไหม ขโมยได้ไหมตัวนี้ อู้ ได้ไหม ได้ไหม รอดไหม รอดไหม ไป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  เดี๋ยวเจ้าของมาก่อน ไปเลย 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 โอ้ย ไม่รอด มาก่อน โดนตีจนได้นะ โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว เอาใหม่ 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 เราไม่ยอมแพ้ ไปขโมยของใครอีกอะ ตัวไหนอีกอะ มองหาก่อน มองหาก่อน เอาเรื่องตัวไหน ตัวนี้แล้วกัน นกุนิติ โอ้ย อ่านยากมากเลยนะ ไปไปไป เอาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อู้อู้อู้เร็ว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  ก่อนที่เจ้าของเขาจะมา เร็ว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  ได้ไหม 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 เราจะได้ไหม อู้ ได้ไหมเนี่ยอุ้ยลุกขึ้นได้โอ้ยตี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 ห้ามขโมยคืนเราได้ขโมยมาแล้วห้ามคืนห้ามคืนมาล็อกแล้วเรียบร้อยนี่เจ๋งเราขโมยมาได้เจ๋งปะล่ะเจ๋งเจ๋งปะล่ะ เจ๋งปะล่ะ ได้แล้วเรียบร้อยล็อกไว้ด้วยอืม ไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อขโมยอะไรดี เอ๊ะเอ๊ะบ้านไหนเปิดบ้านไว้นะ บ้านไหนเปิดไว้นะ เฮ้ยตอนนี้ไม่เอาได้แล้ว เอ๊ะ เอาตัวไหนดีนะเดี๋ยวเราจะซื้อ มองหามองหาบ้านไหนอุ้ยบ้านนี้ล็อกอืมขอดูหน่อยได้ไหมมีตัวอะไรน่าสนใจ ไปดีกว่า เจ้าของโหดมาก เฮ้ยบ้านเรา ล็อกล็อกล็อกฐาน โอเคมีตัวเดียวที่ขโมยมาได้ก็ต้องล็อกไปอย่างดีเนาะห้ามมาขโมยนะ เราจะดูแลอย่างดีเราจะรักษาอย่างดีเลย อู้ อู้เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินก่อนเพื่อไปซื้อ เราก็จะซื้อด้วยแล้วก็ขโมยด้วยเอ้ยตัวนี้เจ๋ง อุ้ย สวยสวยน่ารักน่ารักน่ารัก ชอบจังเลยตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว ได้มาแล้วสองตัว ตัวหนึ่งซื้อตัวหนึ่งขโมย ไปต่อไปต่อ ไปต่อ เอ๊ะขอแอบดูบ้านนี้หน่อยจะขโมยอะไรดีนะเอ้ย อุ้ยมีทุงทุงขโมยทุงทุงได้ไหม เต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 ซาหัว อุ้ยไม่ได้ไม่ได้โดนตีหัวโอ้ยแย่เลย ตายจนได้แล้วโอ้ my god เฮ้ยเอ้ยมีคนมาขโมยของเราเหรอเอ้ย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  เอ้ย ตีมันเลยตีมันเลย ล็อกล็อกล็อกฐานโอ้ยมันขโมยของเราไปจนได้ไอ้เนี่ย อืมโมโหโมโหโมโห มันขโมยของเรากลับไปแล้วบอมบาดิโด อุ้ย ว่าจะขโมยเฮ้ยบอมบาร์ดิโล เฮ้ยได้ไหมได้ไหมโอ้ยไม่ได้ทุกคนตุยอีกแล้วโดนตีอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหลือตัวเดียว ตัวที่เราซื้อมาซะด้วย เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปขโมยใหม่ ต้องไปขโมยอีก ไป บ้านนี้บ้านนี้ดีไหมเนี่ย บ้านนี้ล็อกแต่ขอแอบดูหน่อย เอ๊ะอย่าเผลอนะเธอ เดี๋ยวฉันมาขโมยนะ เราจะฝึกวิทยายุทธการขโมย เอ๊ะเอ๊ะบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เยอะแฮะเอ๊ะได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เอ๊ะเมื่อไหร่จะเผลอนะ เราจะขโมยจะขโมยถือเผลอที่เผลอนี่แหละ แน่แน่มีแต่ตัวสนใจ เดี๋ยวตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ อู้อู้สุดยอดเออขอแอบก่อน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  โอเคอุ้ยเจ้าของอย่างโหดถือไม้รอแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยเจ้าตัวนี้ น่าสนใจ อู้ฐานเราเปิดปิดก่อนล็อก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 ไว้เดี๋ยวมีคนมาขโมย ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ บ้านนี้ก็ปิด เอ้ยเขาฉลาดกันหมดเนาะเขาพากันปิดหมดเลยล็อกหมดเลย อย่าเผลอแล้วกัน ตัวอะไรเนี่ยโอ๊ย นี่เราอยากได้ตัวนี้ ทิปปี้ท็อปปี้ ซื้อเอาไหมเอ้ยซื้อซื้อเงินพอไหมเรา ทิปปี้ท็อปปี้ เฮ้ยกลับมาซื้อใหม่ ซื้อใหม่ได้ไหม ได้ไหมล่ะอุ้ยได้แล้วเราซื้อได้แล้วเรามีตังค์พอเราไม่ขโมยก็ได้เราซื้อเอาก็ได้โอ้ยสุดยอด เหมือนกุ้งนะตัวเนี้ย โอ้ยขอแอบดูบ้านนี้นั่นไงของเราที่มันขโมยมาเศร้าใจ ใช่ไหม มันขโมยมาแน่เลย เราจะมาขโมยคืนนะ จะต้องกลับมาใหม่แน่แกห้ามเปิดละกันไปต่อไปต่อ เอ เอาอะไรดีนะ เอเอบ้านไหนบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เปิดไว้ บ้านเรานั่นเอง ล็อกฐานล็อกฐาน จำบ้านตัวเองไม่ได้นะตอนนี้ โอเค มาดูตรงนี้สิขอแอบดูหน่อยนั่นไงของเราที่มันขโมยมาเราจะมาขโมยคืนเฮ้ อย่าเผลออย่าเผลอเดี๋ยวฉันมาขโมย เฮ้เจ้าของไปไหนอะมาแล้วนะใช่ไหมใช่ไหมขอแอบหน่อยขอแอบหน่อย เฮ้ เฮ้ยเข้าไปในบ้านเอ้ยเข้าไปในบ้านแล้ว ขอแอบขอแอบขอหลบขอหลบ มันเผลอยังเผลอยังเฮ้ยเผลอแล้วโอ้ยมันบินวิ่งวนอยู่ในบ้านอือหือ ไปดีไหมน่ะ เข้าไปดีไหมน่ะโอ้ยโดนตีตุยอีกแล้ว ขโมยไม่ได้เลยขโมยยากมากเลย เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แล้ว ตุยแล้วก็เกิดใหม่ <laughs> ง่ายมาก เกมนี้เขาให้ขโมยเนาะ เป็นเกมขโมยนะ เราไม่ใช่คนไม่ดีนะ แต่เขาให้ขโมยเราต้องทำตามเกมเขาอันนี้หลักฐานของเรานะอุ้ย เราจะซื้อดีไหม ไม่ซื้อ มาขโมยดีกว่า อันนี้ตัวอะไรเนี่ย โอ้ น่าขโมยจัง นี่ฐานของเรา เก็บเงินเก็บเงิน เพื่อเราซื้อได้ ไม่ต้องขโมยก็ได้ แต่ขโมยก็ดี ทั้งขโมยทั้งซื้อเอานะ โอ้โห ถือไม้รอเลยนะเพื่อน ฉันก็กลัวอยู่นะ อย่ามาตีกันนะ ฉันไม่ได้ขโมยนะ แต่อย่าเผลอละกัน <laughs> ไปต่อ เฮ้ย บ้านนี้ อุ้ย น่ารักจังเลย แต่จะขโมยได้ไหมเนี่ย แต่ตอนนี้เขาล็อกอยู่ เอ๊ะ อย่าเผลอนะเธอ อย่าเผลอนะ เราจะขโมยให้ดู เราต้องขโมยได้ เอ๊ะ ขอแอบดูหน่อย ขอเล็งหน่อย ตัวไหนดี อุ้ย เฮ้ย ฐานเปิด ฐานเปิดแล้ว ขโมย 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 โอ้ย มาก่อน โดนตีตุยไปเลย โอ้ กระเด็นออกมานอกบ้านเลยนะ อุ้ย โอ้ย สุดยอด มันโหดจังว่ะ เจ้าของบ้านนี้ อืม โอ้ย โอ้ย จะมีคนมาขโมยของเรา มาเร็ว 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 จะมีคนมาขโมยล็อก นี่แน่ เรียบร้อย แกไม่ได้แอมหรอก แกขโมยไม่ได้หรอก เออ เราไปบ้านอื่นต่อ บ้านไหนดี บ้านไหนดี โอ้ย นี่ไง นี่ไง ขอแอบ ขอแอบ ขอมอง เฮ้ย บ้านเปิด โอ้ย แต่มันอยู่ในบ้านล็อกแล้ว ตุยอีกแล้วเรา อ๋อ ขยันล็อกจังเลย อืม ขี้เกียจบ้างก็ได้นะ ขี้เกียจบ้างก็ได้ ให้ฉันขโมยได้หน่อย มันคือเกมนะเพื่อน ให้ฉันขโมยได้หน่อย เอ๊ะ น่ารักจังเลย ซื้อดีไหมเนี่ย ยังไม่มีเงิน มานี่เลย เก็บเงิน เก็บเงิน ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว อู้ เก็บเงิน เก็บเงิน มันจะเปิด ห้า สี่ สาม เราต้องรอปิดก่อนนะ เราต้องรอล็อกฐานก่อนแล้วค่อยไปที่อื่น อืม ล็อกเรียบร้อย ล็อกฐานแล้ว ไปต่อได้แล้ว โอ้ย โดนตีอีกแล้วเรา ทำไม ทำไมโดนตีบ่อยจังเลยเราเนี่ย กลับฐานแล้ว ล็อกฐาน ล็อกฐาน เดี๋ยวคนมาขโมย เก็บเงินก่อน เก็บเงิน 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 ล็อกฐาน ไปต่อไปต่อ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าวอุ้ยฐานเปิดอุ้ยฐานเปิดขโมยขโมยตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ อุ้ยโดนอีกแล้ว เขาล็อกฐานทัน โดนตีตุยอีกแล้วเรา อืม เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยฐานเปิดฐานเปิดขโมยได้ไหมขโมยเครื่องบิน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยรอดไหมรอดไหมถึงไหมถึงไหมถึงบ้านเราไหมถึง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 ไหมอู้ได้เฉยสุดยอด ตอนนี้เราขโมยมาได้อู้บอมบาดิโลคอคาดิโล สุดยอด เก่งปะล่ะ เจ๋งปะล่ะเรา โอ้ยตอนนี้ได้สี่ตัวแล้วนะ ทั้งซื้อทั้งขโมยว้าว ไปต่อไปต่อมีบ้านไหนอีกเผลอเผลอไหมมีบ้านไหนเผลอ วู้ ทั้งซื้อทั้งขโมยแต่ขโมยมากกว่าซื้อเจ๋งปะล่ะ เฮ้ยบ้านนี้ บ้านนี้เขาแน่นหนาจังเลยเขาดูแลอย่างดีเลยนะเราไม่สามารถเจาะเขาได้เลย อืม อืมอืม เอ้ยมีคนตายเหมือนกันมีคนตุยเหมือนเราเลยนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเราวิ่งมามันก็วิ่งเข้าบ้านเลย เฝ้าบ้านใหญ่เลยนะเนี่ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่น่าสนใจแฮะ เอ เอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เราอยากได้ตัวไหนวะ อืมอืม อืมไปดูฐานหน่อยสิ เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินหน่อย อืมเก็บเงินเก็บเงิน อุ้ยเราได้ไดมอนด์เลยนะเราได้ตัวเพชรเลยนะสุดยอดเจ๋งปะล่ะ เราได้ตัวแพงเลยนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาตัวอะไรบ้างเนี่ย ซื้อได้ไหมเนี่ยมีตังค์ไหมเรา มันทำเงินให้เราเยอะยัง อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไม่ทัน ซื้อไม่ทันเอ้ยเอาตัวนี้ละกันได้แล้วเราซื้อมาแล้วทุกคน เอ้ยจะมีคนมาขโมยไม่ทันหรอก ฉันมาเฝ้าละจ้า เดี๋ยวฉันไปขโมยคืน แน่แน่ขอล็อกฐานก่อนล็อกฐานก่อนเก็บเงินเก็บเงิน เก็บเงินแล้วดูแลฐานก่อนนะ ถึงจะไปขโมยนะ นี่มาเฝ้าหน้าบ้านเลยนะ อย่าฝันไปเลยฉันดูแลอย่างดีขอล็อกก่อน เนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนตีตุย คิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ นี่แน่ นี่แน่ เจ้าของบ้านอยู่อยู่นะ จะมาขโมยได้ไง แต่ฉันไปขโมยของคนอื่นได้นะ สุดยอดป่ะ เจ๋งปะล่ะเรา เอ๊ะล็อกฐาน ล็อกฐาน เฮ้ย ตอนนี้เรามีห้าตัว เอ้ย มาอีกแล้ว ขโมยดีจังเลย โอ้ ขโมยเยอะนะเนี่ย ขโมยเยอะ เหมือนเราไปขโมยคนอื่นนั่นแหละ <laughs> เขาก็มาขโมยกลับนะ เกมนี้มันมีแต่การขโมยอย่างกันนะทุกคนนะ เราไม่ไปขโมยเขา เขาก็มาขโมยเรา เราก็ต้องดูแลของเรานั่นเอง โอ้ โอ้ โดนฟาดไปเรียบเลย แน่แน่แน่ แอบดูบ้านนี้สิ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ขอแอบดูหน่อย เอ๊ย ยังอยากได้ตัวนี้อยู่ อ่ะ เล็งเล็งเล็ง เอาตัวไหนดีเรา ตัวไหนดี ตัวไหนดีนะ เอ้ยเอ้ย เฝ้าบ้านดีจังเลย อืม สุดยอด ตัวไหนดีเนี่ย ตัวไหน เฮ้ย ขอแอบมองหน่อย มีตัวไหนน่าสนใจ อู้หู อู้ หรือว่าจะซื้อดี เนี่ย มีตังค์ไหมเรา เรามีตังค์ซื้อไหมเนี่ย อู้ อู้ มีแต่ตัวเจ๋งๆ เอ้ย แล้วฐานแล้วล่ะ จะมีคนขโมยไหมเนี่ย ร้านค้าโลบัก เราไม่ซื้อนะ เฮ้ บ้านไหนดี บ้านไหนดี บ้านไหนเผลอ อย่าเผลอละกัน โอ้ อู้ เยอะเลย อู้ เฮ้ บ้านนี้ล็อกดีดี ล็อกอีกแล้ว ล็อกดีมาก ซื้อ ซื้อไหมเรา ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เพราะไม่มีตังค์ มีแต่มันไม่เยอะเนาะ มีแต่มันไม่พอก็เลยยังไม่ซื้อ นี่ บ้านไหนเผลอ บ้านไหนเผลอ เราจะขโมยอย่างเดียว บ้านไหนดี บ้านไหนล็อก บ้านไหนไม่ล็อก อย่าเผลอละกัน เนะเนะเนะ เนะเนะเนะเอ๊ะ อยู่ไหนนะ เจ้าของอยู่ไหน ขอแอบก่อน ขอหลบก่อน มันเห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหมเจ้าของบ้าน โอ้ย อยู่ข้างในบ้านเหรอ เน่ แอบกันนะ แอบกันนะ เฮ้ย ไปแล้ว เข้าไปแล้ว แอบก่อน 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 เห็นแล้วไหม เราเล่นซ่อนแอบเหรอเนี่ย ไปดีกว่า เหมือนเราเล่นซ่อนแอบคนเดียวเลยนะ เอ๊ะ บ้านนี้ก็ล็อก เอ๊ะ บ้านไหนไม่ล็อก บ้านไหนเผลอบ้างเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็ไม่แอบแอบด้อมด้อมมองมองเนี่ยเนี่ยเล่นตัวเดียวกันหรือเปล่าเพื่อน โอ้ย มีคนเข้าไปข้างใน เฮ้ย หรือว่าเจ้าของเขาวะ เอ๊ะ แอบมอง แอบมองตัวเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย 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 เดี๋ยวฉันไปขโมยของแก เดี๋ยวบ้านแกอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว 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 เออ ล็อกดีจังเลย ว้าว ตัวนี้ ว้าว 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 อุ้ย ตัวเดียวกัน อย่าแย่งกันสิ ใช่ไหม เอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โดนตีออกมาหรือเปล่าเนี่ย เขาล็อก คนละตัว โอ้ย ไม่รอด ไม่รอด โดนตีตุย เย้ เกิดมาอีกแล้วเรา เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ตัวนี้ ตัวนี้ ได้ไหม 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 รอดไหมตัวนี้ เฮ้ย ขโมยได้ไหม ไป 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 กลับเข้ามาอีกที ฐานเราเกลี้ยง <laughs> โดนขโมยไปหมดเลย อะไรวะ โดนขโมยตะเกียงฐานเลย ฐานเรา กิ๊บ โอ้โห โดนขโมยไปหมดเลย เงี้ยว อะไรวะ ทั้งตัวซื้อมา ทั้งตัวขโมยมา โอ้โห เล่นเกมนี้ เราไม่ไปขโมยเขา เขาก็มาขโมยเรานะ เราเผลอ เขาก็มาขโมยเนาะ พอเขาเผลอเราก็ไปขโมยของเขานั่นเอง เอ๊ะ ตรงไหนขโมยอีก เอ้ย ตรงไหน บ้านไหนเผลออีก แน่ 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 ตอนนี้เกลี้ยงบ้านแล้วนะ โดนขโมยไปเกลี้ยง โดนยกเขาไปหมดแล้ว เอ๊ะ อุตส่าห์ไปขโมยมาได้ตั้งสามสี่ห้าตัวเลยนะ ไม่ธรรมดานะ มัวแต่ไปเล็งบ้านคนอื่น โดนยกเขาไปหมดบ้านเลย เอ๊ะ เหลือตัวเดียวที่เพิ่งไปขโมยมาได้ เอ๊ะ น่าสงสารจังเลย เงี้ยว